นะคะเดี๋ยวจะให้กรรมการเห็นชัดๆเลยนะคะลูกนะคะ
อ่า
น้องๆยิ้มสวยๆลูกยิ้มสวยๆนะคะยิ้มสวยๆเลยค่ะยิ้มไปที่คณะกรรมการลูกและแขกผู้มีเกียรตินะคะ นะคะอ่าตากล้องนะคะกำลังจับภาพอยู่
ยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้มอ่ายิ้มไว้สวย
วันนี้มาทุกช่องเลยนะคะสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดไม่มาทั้งหมดค่ะ
อ่าไม่มาแต่ตู้เย็นกับทีวี
ใช่ อ่ะน้องยิ้มเลยค่ะลูกยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆลูกนะเดี๋ยวจะมีการเรียกคะแนนเสียงนะคะ
อ่ายิ้มเลยครับ ใช่ครับตอนนี้คะแนนลูกโป่งเดี๋ยวขออนุญาตให้กรรมการนับคะแนนลูกโป่งตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยจะให้ลูกหลานของเราเนี่ย
ค่ะค่ะ ให้ ให้กรรมการก่อน
แนะนำตัวแล้วแสดงความสามารถพิเศษเพราะนั้นพ่อแม่พี่เอ่อผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมานะครับถ้าว่าจะมีการมีเพลงอะไรนะครับจะให้บุตรหลานเต้นหรือรำประสานด้านหลังนะครับประสานด้านหลัง
อ่า ใช่เตรียมซีดีด้านหลังเลยนะคะระหว่างที่แสดงความสามารถพิเศษจะมอบลูกโป่งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมไว้เชียร์เบอร์ไหนเชียร์ใครนะคะเราก็เตรียมกำลังใจให้กับน้องๆนะคะวันนี้ที่ลานนพมาศเราทั้งสิบแปดคนสวยมากๆเลยนะคะสมวัยน่ารักนะคะ ยิ้มสวยๆลูกยิ้มสวยๆค่ะยิ้มสวยๆ
แต่ผมก็เอ๊ะทำไมไม่ถ่ายรูปสักทีผมไปยืนข้างๆหลานหน่อยเดียว